ซึ่งตรงนี้ทำให้ ADVANC เนี่ยจะสามารถขยายธุรกิจตัวบอร์ดแบนด์เนี่ยได้แบบเร็วก้าวกระโดดอ่ะเพราะว่าไปซื้อมาใช่ไหมส่วนแบ่งการตลาดก็จะขึ้นมาเป็นเบอร์2ห่างจากเบอร์1ไม่มากเบอร์1คือ True
ADVANC เรียกว่าเข้าเกณฑ์หลายหลายสูตรที่เราใช้ในการเลือกหุ้นกันนะครับ จุดแรกก็นิ่งตั้งฐานอยู่ในโซนต่ำหุ้นไซส์ใหญ่มี Divergence volume เข้าทำแท่งเขียวระยะสั้นดูแข็งกว่าตลาด
ตัวแรกเลือก ADVANC ทำไมถึงเป็น
ค่ะ
ADVANC ครับพี่ใหม่ครับ
คือ1คนที่มาเที่ยวแล้วเขาเป็นต่างชาติเนี่ยเขาก็ต้องมาซื้อซิมเติมเงิน อันนี้ก็ได้ประโยชน์จากท่องเที่ยวฟื้น
อืม
อันที่ 2นักการเมืองลงพื้นที่แล้วก็พี่เชื่อว่า
ครับ
บ้านเราเองน่าจะมีเลือกตั้งปีหน้า นะเพราะงั้นอันเนี้ยก็ต้องใช้การสื่อสารอะไรมากขึ้นพี่ว่าก็เป็นประโยชน์กับทางฝั่งของ
อา อานิสงส์จากเตรียมจะมีเลือกตั้งด้วยก็เข้าทาง AIS
ใช่ใช่ มันต้องติดต่อนู่นนี่
กับเขาเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
ค่ะ นะคะ ถัดมาคือ M&A เพราะนี่คือทางฝั่ง Jasmine เขาประชุมผู้ถือหุ้นไปเมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมาก็ เรียกว่ามีมติ นะคะ เห็นชอบ 97% กว่าๆที่ให้ ADVANC เนี่ยมาซื้อ Triple T Broadband แล้วก็ Just Eat 19% ซึ่งตรงนี้ทำให้ ADVANC เนี่ยจะสามารถขยายธุรกิจตัว Broadband เนี่ยได้แบบเร็วก้าวกระโดดอ่ะเพราะว่าไปซื้อมาใช่ไหมส่วนแบ่งการตลาดก็จะขึ้นมาเป็นเบอร์2ห่างจากเบอร์1ไม่มากเบอร์1คือ True แล้ว
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะ ขาย asset เข้ากอง Just Eat ได้เพิ่มเวลาขาย asset เข้ากองเนี่ยมันก็จะ book กำไรด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยที่จะต่อยอดการลงทุนและเติบโตต่ออันนี้ก็คือเป็นภาพรวมและ ADVANC เนี่ยก็เป็นตัวที่จ่ายปันผลดีสม่ำเสมอยิวประมาณ 3% 3% กว่าต่อปีค่ะ
ครับตัวแรก ADVANC ราคาในกระดานตอนนี้นะ ระหว่างวันชน200ไปแล้วครับพี่ใหม่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้
โอเค
จดจ่ออยู่199บาทบวก6บาท
ดีใจ
DBS Vickers ประเทศไทยแนะนำซื้อ ADVANC ในฐานะหุ้นเด่นตัวแรกเป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับพี่ใหม่ครับ
250 บาทค่ะ
สิ้นปีหน้าป่ะครับ
12 เดือนข้างหน้าก็ใกล้ๆสิ้นปีหน้าใช่ค่ะ
12 เดือนข้างหน้านะครับ ADVANC 250 บาทแนะนำซื้อนะครับ มาจากธีมทั้งท่องเที่ยวทั้งเตรียมเลือกตั้งแล้วก็เรื่องการเตรียม M&A ด้วย มีหุ้นหน้าห่อมีมาฝากกันเหมือนเดิมไหมครับ
โอเคได้ครับผมก็จริงๆก็คงไม่ถึงกับคำว่าห่ออะไรนะครับก็เราเห็นแหละว่าตลาดดู
อาจารย์เปรมสุขครับ
แม้จะเทียบกับคนอื่นเขาหลายคนบอกว่าดูแข็งแรงเนาะเราไม่ได้ลงเท่ากับคนอื่นเขาแต่มันก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับเรียกตั้งแต่ตอนที่ขึ้นไปทำไฮก็มีการย่อหรือพักลงมา 2-3 วันหลังก็ถอยลงมาวันนี้คงไม่ถึงขนาดว่าเป็นหุ้นห่อแล้วกันแต่เอาเป็นว่าเราเลือกตัวหุ้นที่ดูภาพทางเทคนิคดูแข็งกว่าตลาดนะครับตัวเลือกแรกเลยนะครับก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับเป็นตัวของ ADVANC เรียกว่าเข้าเกณฑ์หลายๆสูตรที่เราใช้ในการเลือกหุ้นกันนะครับจุดแรกก็นิ่งตั้งฐานอยู่ในโซนต่ำ189 190 บาทมาเรียกว่าเดือนหนึ่งเหมือนกันนะ30 วันเหมือนกันนะถ้ามองกันก็คือสัก20 กว่าวันทำการก็ประมาณ1เดือนเหมือนกันแล้วก็ภาพของเครื่องมือตัวง่ายที่เราใช้กัน MACD ชัดนะครับลงมาทำโลต่ำกว่าครั้งที่แล้วแต่ MACD ยกขึ้นเรียกว่าราคาเพิ่งเริ่มขยับกลับขึ้นมาแค่นั้นเองในวันศุกร์ยังไม่ค่อยเห็นเด่นเท่าไหร่มาวันนี้การเคลื่อนไหวค่อนข้างจะดีนะครับคำว่าดีของเราก็คือทำไฮอันนี้คือแท่งเขียวเลย ยกตัวผ่านแนวตรง 196.50 บาทที่เป็นไฮระยะสั้นของช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็เรียกว่ามีการเบรกตัวแนวตัวไฮระยะสั้นขึ้นมาได้แล้วก็อีกภาพหนึ่ง ถ้าเราได้ตามของเราที่เราใช้ moving average มาเป็นเกณฑ์เนี่ยนี่เพิ่งเริ่มพ้นน้ำขึ้นมาเส้นค่าเฉลี่ยมาออตัวกันละแล้วก็ทำแท่งเขียวขึ้นมาได้ด้วย MACD อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งจ่อเส้นศูนย์เหมือนกับเพิ่งเริ่มสัญญาณอะเข้าบล็อกสตาร์ทและเริ่มทำตัวเหมือนจะออกตัวได้ถ้าเป็นภาพนี้มองในแง่ของกรอบการลงทุนภาพใหญ่ๆ downside ด้านล่างก็ดูไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับถ้ามองแบบลึกสุดๆทำ low ใหม่ต่ำกว่า190นั่นคือ9บาทถูกไหมครับก็ยังมองว่าไม่ถ้ามองอยู่ใน range ประมาณนั้นก็ไม่ได้เป็นเรียกว่าสำหรับกรอบการลงทุนน่ะไม่ได้เป็น stop loss อะไรที่ไกลมากนักส่วนถ้าใครมองในเอากรอบสั้นๆก่อนละกันแล้วก็คิดว่าภาพของ ADVANC Break High ทำแท่งเขียวขึ้นมาด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นเข้าสัญญาณของเกณฑ์ภาพสวยระยะสั้นนะครับ MACD จ่อศูนย์ละอันนี้ต้องตามดูนิดนึงเพราะว่าหลายหนเหมือนกันเขาก็หลอกให้เราดีใจนะขึ้นมาเหมือนจะพ้นน้ำไม่พ้นน้ำเนี่ย 2-3 หนละแต่มารอบนี้มัน
ครับ
divergence มา 2-3 ครั้งแล้วอะถ้าให้เลือกน้ำหนักเหมือนกับว่าคุณหลอกผมอีกครั้งหนึ่งผมก็ต้องตามดูอะเพราะว่าสัญญาณมันบีบเข้ามาเรียกว่าเส้นค่าเฉลี่ยมาออตัวกันใกล้มากนะครับน่าจะมีแนวโน้มนะที่จะมีโอกาสในการขยับตัวขึ้นไปเอาเป็นเป้าแรกก็มองเอาไฮใกล้ๆอยู่แถวที่เป็นจุดสูงก่อนหน้านี้นะครับอยู่สักเขตนี้
อืม
ถ้าดีตามภาพก็ตีซะ207 บาทจากตรงนี้อาจจะมองไม่ไกลเท่าไหร่แต่ก็พอมีส่วนต่างให้เล่นได้นะครับถัดไปผ่าน207มองสักเท่าไหร่ก็บวกไปอีก7บาทกันเป็น214แถวนั้นนะครับแนวรับก็จุดที่เบรกขึ้นมา 196.50 บาท ที่เบรกขึ้นมาแนวเบรกก็คือแท่งเขียวก่อนหน้าที่สร้างไฮอยู่แถวนี้นะครับในกรณีที่ย่อลงมาก็ใช้ตรงนั้นเป็นจุดรับหรือว่าถ้ายังไม่ได้มีของเลยรับความเสี่ยงได้สูงหน่อยใช้เป็นจังหวะเข้าสะสมได้อยู่นะครับถ้าเปิดไม่ได้สูงจากราคาปิดวันนี้สักเท่าไหร่โชคดีย่อลงมาก็ 196.5 ใช้เป็นแนวรอรับเพิ่มผิดทางเมื่อไหร่ ถ้าเล่นสั้นเอาสัก 194 บาท เป็นแนว stop loss แล้วกันนะครับ เป้าหมายก็ 207 แล้วก็ 214 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกแรกหุ้นไซส์ใหญ่มี divergence volume เข้าทำแท่งเขียวระยะสั้นดูแข็งกว่าตลาดก็เป็นตัวของ ADVANC นะครับ
สำหรับท่านที่สนใจหลักสูตรล่าสุดของเรา เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal โดยท่านอาจารย์ป๊อปครับ คุณชาญชัยพันธาธนกิจ สอนสดนะครับ นะ8 15 22 และ 29 กันยายนนะ19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีสนใจเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสม บวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับ อันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการ เลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลย นี่โปรคู่ย้อนหลังโปร1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001บวก009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับ และนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษ โปร3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มนะครับ เลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับ นี่5+7 ครับ ลงทุนแนว VI บวก ทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศ และกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับ สนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับ สั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับ เชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ